สวัสดีครับ เอฟ ซี ลูกศิษย์พระโพธิสัตว์ปู่สวงทุกๆท่าน มาแล้วครับตัวเลขแนวทางในการซื้อลอตเตอรี่งวด วันที่หนึ่งกันยาสองห้าหกสี่งวดที่ผ่านมาก็ออกเลขปริศนาของหลวงปู่ทั้งบนทั้งล่างนะครับ สามตัวบนออกห้าเอ่อเจ็ดห้าศูนย์ก็เป็นทะเบียนรถของร่าง และเลขล่างสองสามก็เป็นเลขปริศนาที่หลวงปู่สวง ท่านได้ทำปริศนาเอาไว้หลายๆอย่างตั้งแต่ตอนท่านเข้าประทับทรงครั้งแรกเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองห้าหกสาม สองสามงวดที่ผ่านมาเลขปริศนาต่างๆที่หลวงปู่สวง ท่านได้ทำเอาไว้สิบเดือนที่แล้วก็เริ่มทยอยออกมาเช่น เลขที่หลวงปู่สวงท่านเคาะระฆังหกครั้ง แล้วโยนไม้ออกไปเราก็ตีเป็นหกหนึ่งนะฮะหรือหนึ่งหก ระฆังภาษาเขมรเรียกว่าระเกียง ระเกียงก็ตีเป็นเลขเก้าตีหกครั้งก็ตีเป็นหกเก้าเก้าหก ก็ออกงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมที่ผ่านมา สามตัวบนออกสองหกหนึ่ง สองตัวล่างออกหกเก้า และก่อนหน้านั้นงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองห้า หกสี่ สามตัวบนออกห้าหนึ่งเจ็ด สองตัวล่างออกสองเก้าซึ่งเป็นทะเบียนรถพี่หนูเป็นเลขที่เราตามกันมานานเพราะหลังจากที่ตีระฆังแล้วหลวงปู่สวง ท่านก็ตักน้ำใส่ขวดรดน้ำมนต์รอบรถอ้อมไปด้านหน้า งวดนั้นเราก็คิดว่าเลขจะออกเลขท้ายสี่สองเก้า แต่เลขกลับออกแปดสี่เลขด้านหน้าสุดของทะเบียน และสองเก้าก็เพิ่งมาออกเมื่องวดที่หนึ่งกรกฎาคมที่ผ่านมา ล่าสุดงวดวันที่สิบหกสิงหาคมสองห้าหกสี่ที่ผ่านมา สามตัวบนออกเจ็ดห้าศูนย์ซึ่งเป็นเลขสามตัวท้ายของทะเบียนรถของร่างทรง และสองตัวล่างออกสองสามก็ออกเลขที่หลวงปู่สวง กำข้าวเปลือกสองกำซ้ายขวาแล้วเอาฝั่งซ้ายหยอดสามกองรวมเป็นสองสาม เท่ากับว่างวดที่ผ่านมาออกเลขที่เกี่ยวข้องกับปริศนาของหลวงปู่สวงทั้งบนและล่าง งวดนี้ผมจึงคิดว่าเลขปริศนาต่างๆ ที่หลวงปู่สวงท่านได้ทำเอาไว้ตอนเข้าประทับทรงครั้งแรกเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองห้าหกสาม ที่กระท่อมบ้านสมบูรณ์จะเริ่มทยอยออกและออกไป สองสาม งวดแล้ว และงวดนี้ก็อาจจะออกเลขปริศนาต่อจากที่หลวงปู่สวงท่านได้หยอดข้าวสามกองแล้วท่านก็ รวมข้าวเปลือกสองกำเป็นหนึ่งกำ ตรงจุดนี้ผมก็ตีเป็นสองสามหนึ่ง หลังจากนั้นท่านก็เดินไปที่หลังกระท่อม หยอดข้าวเปลือกหนึ่งครั้งบนแผ่นกระดาษและเดินไปหยอด บนถังน้ำแข็งใส่ กะละมังพลาสติกและแก้วอีกสองใบรวมเป็นตรงนี้สามครั้งพอท่านเดินออกมาเจ้าเมียเจ้าของกระท่อมก็ได้ขอหลวงปู่สวง ท่านก็หยอดไปอีกหนึ่งครั้ง สรุปเลขหลวงปู่สวงเดินมาหลังกระท่อมหยอดข้าว ใส่แก้วไปสามแล้วก็หยอดใส่กระดาษไปอีกหนึ่งรวมเป็นหนึ่งสามหรือหนึ่งหนึ่งสาม สามหนึ่งหนึ่งนะฮะ เลขหนึ่งสามนี้ไปตรงกับอะไรหลายหลายอย่างเช่น หลวงปู่สวงเข้าประทับทรงแล้วเขียนบทคาถาส่งมาให้ผมสิบสามบรรทัดนี่ก็คือหนึ่งสามสามหนึ่งนะฮะ บทคาถาที่หลวงปู่สวงท่านเขียนมานี้ที่มุมกระดาษมีหมายเลขของหน้ากระดาษเจ็ดสิบเจ็ดหรือเลขเจ็ดสองตัวอยู่นะครับและเมื่อคืนวันที่ยี่สิบแปดที่ผ่านมาผมฝันว่าผมอยู่ในประเทศกัมพูชาและมีคนมาเสนอขายนาฬิกาหรูหน้าปัดดิจิตอลให้ผมโดยมีเจ้าแม่คนหนึ่งจะซื้อให้ท่านถามผมว่ามีเงินเท่าไหร่ผมก็เอากระเป๋ายื่นให้ดูในกระเป๋านั้นมีเงินอยู่ สามร้อยดอลลาร์เป็นแบงค์ร้อยดอลลาร์สามใบท่านก็เอาไปแค่ที่สองใบคืนให้ผมมาหนึ่งใบส่วนราคานาฬิกาหลายหมื่นที่เหลือท่านก็ออกให้ตรงนี้ก็เลขหนึ่งสามเช่นกันเพราะมีแบงค์ร้อยดอลลาร์สามใบเอาไปแค่สองคืนมาหนึ่งใบรวมเป็นหนึ่งสามตรงนี้ก็ตีเป็นสามสองหนึ่งหรือหนึ่งสองสามส่วนเลขในแบงค์ดอลลาร์ข้างหน้าตรงกับเลขหัวกระดาษ คาถาที่หลวงปู่เขียนส่งมา ตรงกลางก็มีเลขสองสามหนึ่งและเลขท้ายหนึ่งหกแปดซึ่งเป็นเลขท้ายเบอร์โทรศัพท์ผม เลขหนึ่งหกแปดนี้เป็นเลขอวยพรในภาษาจีนอ่านว่าเหล่าเยาฟัดแปลว่าให้ร่ำรวย คนในกัมพูชาจึงนิยมเอาเลขหนึ่งหกแปดตั้งเป็นชื่อร้านและเบอร์โทรศัพท์ที่มีเลขท้ายหนึ่งหกแปดในกัมพูชาจะแพงมาก เงินแบงค์ร้อยดอลลาร์สามใบนี้เป็นเงินก๊อปปี้ที่ผมได้มาจากวัดพนมตอนไปไหว้ย่าเพ็ญเป็นเงินขวัญถุงเป็นเงินมงคลสำหรับติดกระเป๋าให้โชคดีและผมติดกระเป๋ามานานหลายปีแล้วแต่เพิ่งมาฝันเห็นเมื่อคืนก่อนนี้จำนวนเงินก็ตรงกับจำนวนที่มีอยู่ในกระเป๋าจริงๆเลขหนึ่งสามสามหนึ่งงวดนี้จึงน่าจะเป็นเลขที่น่าจะมาเพราะเลขนี้ตรงกับปริศนาอะไรหลายๆอย่างของหลวงปู่สวงเช่นท่านลงจากรถที่สามแยกก่อนถึงบ้านจานสาโรจน์และลงไปเยี่ยวเยี่ยวภาษาเขมรแปลว่าเอ่อเรียกว่านูมคือหนึ่ง สามแยกก็ตีเป็นเลขสามท่านลงไปเยี่ยวตรงสามแยกก็ตีเป็นหนึ่งสามหรือสามหนึ่งนะครับ เลขงวดนี้ก็มีเลขที่น่าสนใจก็คือหนึ่งสามนะฮะหนึ่งหนึ่งและก็หนึ่งศูนย์ส่วนเลขสามตัวก็สองสามหนึ่ง และหนึ่งสามหนึ่ง และก็แปดหนึ่งหนึ่ง ขอแนะนำให้ เอฟ ซี ทุกท่านย้อนไปหาดูคลิปที่เห็นในภาพนี้นะครับ ท่านจะได้เห็นภาพวิดีโอตอนที่หลวงปู่สวงเข้าประทับทรงครั้งแรกใบ้หวยนะครับ เผื่อท่านจะเห็นเลขอย่างอื่น ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีถูกหวยถูกลอตเตอรี่นะครับ สวัสดีครับ